ตัวนี้คือเครื่องตรวจเพชรแท้นะครับ แยกเพชรแลบแยกพวก CVD กับ HPHT ออกจากเพชรแท้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Smart Pro นะครับ Screen วัน ตัวเครื่องจะมีประมาณนี้เลยนะครับ ที่ผมแกะให้ดูก็คือจะมีเป็นกล่องตัวนี้ แล้วก็ด้านในจะเป็นแค่นี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นพวกฝาครอบที่มาให้เนาะ จะมีฝาครอบมาให้ แล้วก็ จะมีอุปกรณ์ที่เป็นเดี๋ยวให้คุณลูกค้าดูในช่วงต่อไปนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีเป็นฝาครอบแบบนี้นะครับ ที่มาให้เวลาใช้งานก็ต้องถอดฝาครอบตัวนี้ออกมาก่อนในเรื่องของการใช้งาน แล้วก็ปุ่ม test ด้านหน้าตัว test กลมๆตัวนี้จะเป็นตัว touch นะครับ สามารถ touch touch screen ได้ เวลาใช้งานจะต้องโยกหัวแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูอุปกรณ์อีกนิดนึง จะเป็นสายชาร์จนะครับ ซึ่งจะมีถ่านเป็นถ่าน สาม เอ สี่ ก้อนนะครับ ที่ใช้กับตัวเครื่องนะครับ ก็สามารถพกพาไปได้สะดวกนะครับ คุณลูกค้าตัวนี้สามารถพกพาไปได้สะดวก แต่ตัวเครื่องก็ต้องย้ำกันนะครับ ว่าตัวเครื่องสามารถตรวจได้แค่ CVD นะครับ แยก CVD กับตัวที่เป็นธรรมชาติจาก diamond นะครับ คือจะสามารถแยกได้แค่ สอง ตัวนี้นะครับ ที่เป็น CVD กับตัวที่เป็นธรรมชาติออกจากกันนะครับ เวลาคุณลูกค้าใช้งานก็สามารถเสียบสายชาร์จออกไปเข้าไปด้านหลังได้เลยนะครับ ในเรื่องของตัวสายชาร์จเนาะแล้วก็เวลาเปิดใช้งานเขาจะมีปุ่มเปิดอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวให้คุณลูกค้าลองดูนะ มันจะมีปุ่มเปิดอยู่ด้านหลังคือเป็นจุดจุดนี้นะครับ เป็นปุ่มเปิดก็สามารถที่จะกดเปิดได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้คุณลูกค้าดูในช่วง จุดนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่ต้องระวังนะครับ ในเรื่องของการวางเพชรลงไป หรือว่าวางเครื่องประดับลงไปเพื่อที่จะตรวจนะครับ เวลาคุณลูกค้าวางลงไปต้องสังเกตด้านในนะครับ เขาจะมีหลุมมีจุดเล็กๆอยู่ด้านในให้เราวางตัวนี้ให้ตรงนะครับ ถ้าเกิดเราวางไม่ตรงสินค้า เขาจะหาไม่เจอนะครับ ตัวเครื่องจะหาตัวที่เราวางลงไปไม่เจอเครื่องจะเกิดแบบนี้ คุณลูกค้าสามารถกด test ได้นะครับ ตัวด้านหน้ามันจะเป็นตัว touch ให้เราอยู่ ขยับนิดนึง ตัวเครื่องนะครับ เพื่อให้เขาหาเจอ เวลาหาเจอเขาจะขึ้นแบบนี้ แล้ว ถ้าผมยกออกแล้วผมวางอีกครั้งนึงเขาหาไม่เจอเขาก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้คือ ตัวใช้งานตัวเครื่องจะเป็นประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการใช้งาน จุดนี้จะเป็นลักษณะของการตรวจแล้วไปเจอ diamond นะครับ คือเจอเพชรจากที่ที่มาจากธรรมชาติเนาะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องสกรีนเพชร CVD กับเพชรที่มาจากธรรมชาตินะครับ ก็คือ CVD กับตัวที่เป็น diamond นะครับ นี่คือเวลาเขาไปเจอตัวที่เป็น diamond นะครับ เขาก็จะขึ้นเป็นแสงสีฟ้าแบบนี้ คุณลูกค้าเห็นจุดที่อยู่ด้านหน้าใช่ไหมครับ ตัว test ตัวนี้คุณลูกค้าวางลงไปแล้ว คุณลูกค้าสามารถ touch สามารถคือสัมผัสได้เลยนะ เขาจะดำเนินการตรวจสอบใหม่แบบนี้นะครับ กรณีกรณีที่คุณลูกค้าไม่มั่นใจในเรื่องของตัวที่เป็น ตัวเพชรนะครับ ไม่ต้องยกขึ้นยกลงแบบนี้นะ แต่อันนี้ผมอยากให้คุณลูกค้าได้เห็นในจุดที่เราวาง แล้วก็ตัวสินค้าคุณลูกค้าลองดูนะครับ เพชร ห้ามเป็นกระเป๋าหุ้มทั้งหมดนะครับ ก็สามารถแสงสามารถทะลุผ่านได้นะครับ ก็จะสามารถเช็คแบบนี้ได้ แนะนำประมาณนี้นะครับสำหรับตัวจุดตรงนี้ จุดนี้เป็นจุดที่คุณลูกค้าจะต้องระวังนะครับ เวลาวางหรือว่าเวลา test เนาะ จุดเนี้ยจะต้องระวังนะครับ ตัวเนี้ยคือเขาไม่ได้โดนเพชรแบบเต็มนะครับ คือเขาโดนหนามเตยที่หุ้มอยู่ด้านข้างนะครับ ซึ่งเวลาเขาโดนโลหะไปพร้อมเพชรอ่ะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันเนี้ยก็จะต้องระวังในเรื่องของตัวเวลาคุณลูกค้าเอาไปตรวจนะครับ เวลาเจอ CVD เขาก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ จะขึ้นเป็น CVD HPHT นะครับ กับตัวสินค้าเนาะ ก็ในจุดนี้ก็ต้องเป็นจุดที่ต้องระวังมากๆนะครับ อีกจุดหนึ่ง จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากนะครับสำหรับตัวเครื่องผมไม่แนะนำให้คุณลูกค้าไปตรวจ พวกพลอยนะครับพลอย moissanite เวลาคุณลูกค้าไปตรวจเจออย่างตัวนี้เม็ดนี้เป็น synthetic นะครับ synthetic แล้วตัวนี้กระเป๋าด้านล่างนะครับเขาเป็นกระเป๋าแบบหุ้มซึ่งไม่เปิดจะขึ้นเป็น CVD ซึ่งค่าไม่แปลกนะครับอันนี้ค่าไม่ได้เพี้ยน เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวจะเอาเป็นพลอยขึ้นมาลองเช็คให้ดูนะครับซึ่งห้ามเช็คพลอยนะครับตัวนี้ตัวเครื่องไม่ได้สกรีนพลอยนะตัวเครื่องจะสกรีนแค่ตัวเพชร CVD กับ HPHT นะครับเขาไปเจอ moissanite เขาก็จะกลายเป็นเพชรได้นะครับคุณลูกค้าตัวเครื่องสกรีนแค่ CVD กับตัวที่เป็นเพชรนะครับตัวนี้ผมเอามาตรวจพลอยนะตัวนี้เป็นพลอยเป็นทับทิมนะครับก็จะขึ้นเป็น diamond ซึ่งเป็นค่าปกติแล้วก็เม็ดนี้จะเป็น moissanite นะครับต้องบอกก่อนว่าเม็ดนี้เป็น moissanite พอเราไปตรวจ moissanite แล้วเขาจะขึ้นเป็น diamond ซึ่งเป็นเรื่องปกติของตัวเครื่องนะครับเครื่องไม่ได้เพี้ยน อันนี้คือเรื่องปกติของตัวเครื่องเลยเพราะว่าตัวเครื่องเราบอกอยู่แล้วว่าเขาตรวจ CVD กับตัวที่เป็น diamond นะครับตัวนี้มันจะสกรีนได้แค่สองตัวนะครับคือการตรวจหรือการสกรีนของตัวเครื่องจะดูแค่ตัวที่เป็นเพชรแท้ธรรมชาติกับตัวที่เป็น CVD คือเพชรสังเคราะห์นะครับก็ตัวนี้ต้องบอกก่อนแล้วตัวนี้นะครับที่ผมจะมาตรวจอีกตัวหนึ่งตัวนี้คือ ซี แซด นะครับซึ่ง ซี แซด ตัวนี้เวลาค่าที่เราตรวจจริงๆเขาจะขึ้นเป็น diamond นะครับเพราะว่าตัวเครื่องตามที่ผมแจ้งไว้คือเขาจะสกรีนแค่ตัวที่เป็น diamond นะครับกับตัวที่เป็น CVD แค่นั้นเองสองตัวนะครับคือเราตรวจตัวอื่นเขาจะขึ้นเป็น diamond ทั้งหมดนะครับหรือว่าบางครั้งเขาโดนโลหะโดนโลหะอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้บ้างนะครับที่เป็น CVD หรือโดนโลหะบางครั้งอาจจะเกิดขึ้นได้ว่าจะเป็น diamond นะครับซึ่งค่าเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับตัวนี้